เป็นโช๊คพอสสีน้ำเงิน อันนี้น่าจะเป็นของก๊อปนะเพราะว่าของแท้มันไม่มีสีน้ำเงิน สั่งใน Shopee ราคาอยู่ที่เก้าร้อยรวมส่งนะครับ ก็ไปดูกันว่าใส่บักเงินจะสวยแค่ไหนนะ ตัวเนี้ยความสูงอยู่ที่สองเก้าห้า
I said, dead eyes on the verge of suicide. I realize.
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
วันนี้เราก็มีโช้คตัวใหม่มาส่งนะครับ เป็นโช๊คพอสสีน้ำเงิน อันนี้น่าจะเป็นของก๊อปนะเพราะว่าของแท้มันไม่มีสีน้ำเงิน ผมเลยเอาของก๊อปมาที่จริงว่าจะจัดของแท้นั่นแหละ แต่เป็นสีดำแล้วก็สีฟ้า อันนี้เป็นสีน้ำเงินครับ ของก๊อปโช๊คพอสสั่งใน Shopee ราคาอยู่ที่เก้าร้อยรวมส่งนะครับ ก็ไปดูกันว่าใส่บักเงินจะสวยแค่ไหนนะ เดี๋ยวดูใกล้ๆ อันนี้เป็นงานไทยนะครับ นี่งานไทยน้ำเงินแดง เราก็จะมาใส่ตัวนี้นะ แล้วก็มาดูว่าตัวนี้ความสูงอยู่ที่สองเก้าห้า เราก็จะวัดให้ดูว่าตัวนี้กับตัวนี้อันไหนจะสูงกว่ากันนะ เพราะว่าอันนี้เป็นโช๊คตัวใหม่ใช่ป่ะ มันน่าจะยาวขึ้นกว่าเดิม เนี่ยใส่กับตัวเนี้ย
แล้วมันก็จะต่ำลงกว่าเดิม
มันก็น่าจะเท่ากันนะครับ เพราะว่ามันโหลดให้อยู่แล้วอ่ะ เออสองเก้าห้าเป็นแบบวัยรุ่นชอบใส่กัน เออ ก็จะมาถอดให้ดูก็น่าจะได้แกะเฟรมออกทั้งสองด้านเลยนะ
เอ้า
เพราะว่ามันอยู่ในโครงเลยอ่ะ โอเคก็ขอตัวไปถอดแป๊บนึงเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกรอบครับ ถ้าใครสนใจก็สั่งใน Shopee นะ เออสำหรับคนที่แบบ เอออยากถามว่าสั่งมาจากไหน อันนี้ในเพจก็มีครับในเพจหรือถ้าโซนน้ำม่วงก็น่าจะมีร้านเจนาว ก็เห็นอยู่แต่ผมสั่ง อันนี้ก็เป็นกล่องนะ นี่กล่องก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้น่าจะเป็นยี่ห้อหรออะไรประมาณนี้แหละ ก็ไม่มีสปอนเซอร์นะ ก็จัดมาเองอยากใส่สีน้ำเงินสวยๆอย่างนี้สำหรับโช๊คพอสนะครับ นี่มันก็จะปรับระดับได้นะ เราก็จะปรับประมาณนี้ให้เท่ากัน ผมก็จะมาเปรียบเทียบระหว่างโช๊คพอสแล้วก็โช๊คเดิมนะ ว่าขนาดมันเท่ากันไหม อันนี้เป็นขนาดสองร้อยเก้าสิบห้าเออ ก็ดูประมาณนี้ ก็เท่ากันเป๊ะเลยนะ ก็ต่ำกว่านิดนึง เนี่ย เห็นปะ
เห็น
ก็ถอดเสร็จเรียบร้อยนะ ก็มาดู เนี่ย วิธีการถอดนะครับ ก็จะถอด
ก็จะถอดเป็นโครง
ถังน้ำมัน ถังน้ำมันยกได้
เออ
ขันน็อตด้านล่างสองตัว แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งอืม ประมาณนี้
จะได้เป็นโครง
แล้วก็ถอดตรงนี้ด้วย กันตก ถอดแล้วก็จะถอดถังน้ำมันต่อมา แล้วเราก็งัดออกเลย ประมาณนี้
งัดงัดออก
ต่อไปเราก็จะใส่โช๊คพอสส่วนคันนี้ก็เป็นรถซิ่งนะ
บ่ถือ จักรยาน
<laughs> เอาเนี่ยไม่ได้เอาไปจอดเทียบด้วยตัวแรกเลย
โชคพอช
โอเคโอเคโอเค เราก็จะมาใส่กันนะครับ
สำเนียงบ่ถือ
อันนี้ก็เป็น step ใหม่นะ ที่ทุกคนกำลังนิยมนะครับ คือโชว์โครง อันนี้เป็นโครงเวฟตัวใหม่นะครับ
โชค
ก็จะประมาณนี้ ไม่รู้ว่าจะเป็นเหมือนตัวเก่าไหม ผมก็ไม่เคยถอดนะ อันนี้ก็เป็นโครงดีม นี่เราก็ได้รถใหม่อีกคันครับ
บ่แม่น
ดูท่อนี่ดูท่อดูท่อนี่มีแต่ท่อก็โก้ได้ คันนี้ถ้าใครอยากดูนะครับก็กำลังสั่งมา บีม อันนี้ก็เป็นระบบ ลวดนะครับระบบลวด เฟรมก็ไม่มีนะกำลังสั่งใหม่ก็ถ้าใครติดตามนะครับคันนี้เป็นงบลุงตู่ <laughs> ก็รอชมนะครับคันนี้ เต็มแน่นอนนี่ทำช่างวันนี่ โอเคก็ขอตัวไปใส่โชคพอดก่อนนะครับ นี่เราก็จะ มาดูใกล้ๆมาดูด้านบนนี่ ก็จะยัดเข้าเลยนะ
มันก็ใช้ง่ายอยู่เนาะ เอ้ามันคือเป็นจั่งซี้
นี่ประมาณนี้ เฮ้ยบูทลุด
เอ้า คือว่าอยู่มันคือเป็นจั่งซี้วะ
อันนี้นะคือบูทเราจะเอาออกนะเพราะว่าของเดิมก็ไม่ได้ใส่นะครับก็รูมันใหญ่ขึ้นเราต้องถอดตัวนี้ออกบูทจากโชค นี่
สิบ่ได้ก็ได้อยู่
ไม่ได้เนี่ย บ่ได้บ่รู้แล้ว ไม่รู้นะผมถอดเอง
บ่รู้
เพราะว่าช่างช่างบอลบอกมาเราก็ต้องถอด โอเค
เยี่ยม
แล้วก็ใส่ก็ประมาณนี้
ตาก
โอ้ก็ส่งได้นะ โอ้
จับก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อน ขอน็อต โอ้ช่างบอลมันสวยพี่
เอานี่ก็เฮ็ดเอาตัวเนาะ
นี่
โอ้งามขึ้นอยู่สัตว์
อยู่แล้วอยู่แล้ว ใส่ผิดด้านวะ
ถึงแล้ว
ข้างนี้มันจะหวาน จำได้
มันไม่ก็จับไว้ให้นั่น
ไปแล้ว
เออใส่อะไรอยู่หรอก ใส่ความสามารถพิเศษเหรอ
อ้าวปวดขา โอ้ยังได้ ผมเพิ่งแก้ได้ โอเคก็ส่งประมาณนี้นะขอตัวไปคันน็อตก่อนแป๊บหนึ่ง โอ้ยังลื่น
เยอะ
ดูล้อมันโยกด้วยนะครับดูเหมือนล้อจะไม่ตรง ดูดูดูความลื่น เหมือนล้อจะเบี้ยวนะเพราะว่าโชคมันยังไม่ลงนะครับต้องก็มันเบี้ยวอ่ะ <laughs> นี่
ว่าอยู่สารบัญนี่
ก็ล้อเบี้ยว
เอา
ก็ปกตินะมันก็ไม่ไม่มีอะไรตรงเสมอไปนะก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วผมก็ได้ทำการโหลดขึ้นประมาณนี้เป็นโชคพอดดูใกล้ๆไล่ดู
อืม
อันนี้ก็จากน็อตตรงนี้ ขึ้นด้านบน นี่เราก็ได้ทำการขันถังมาเรียบร้อยก็ปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็โครงก็หล่อๆอย่างนี้เลยผมก็จะใส่แบบนี้ไปก่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมอาจจะไป ใส่หัวฉีดใหม่เป็นหัวฉีดร้อยยี่สิบห้าซีซีนะ ก็ลองดูนะว่าจะวิ่งขึ้นไหมแต่โชคนี้น่าจะเป็นทรงบอลนี่แหละ
เอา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 
เดี๋ยวจะลองเอาลงให้ดูนะครับ ตลอดเอาสแตนออกหน่อย
เอา ว้ายอย่าเอิ้นตาโลใส่กล้องไหมล่ะ
โอเค เราจะนั่งให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นซกก๊อปนะครับมันจะอยู่ได้ประมาณกี่วัน อันนี้คือวันที่ยี่สิบ
เอา ยี่ยี่สิบสี่
วันนี้เป็นที่ยี่สิบสี่นะครับก็วันที่ใส่เออมาดูกันว่าวันไหนมันจะแตกนะเออมันเป็นโชคก๊อป
ยี่สิบสี่มีนา เอามันไม่ แตกนะบ่มัน
แตกคือน้ำมันรั่วไงเออ อันนี้ก็เป็นตากล้องของเรา ชื่อเฟซอะไรครับชื่อเฟซ
สายบางซิม
ทรายบังซึมนะครับนี่ก็เออบังซึม
ซิม ซึมเออ
เดี๋ยวจะขึ้นในตรงนี้นี่แหละเออนี่คือเฟซตากล้องนะครับสำหรับคนที่ถามมา
โอ้
ไอ้ที่ก็จะมาสตาร์ทให้ดู มันก็ไม่เกี่ยวกับสตาร์ทหรอกอยากสตาร์ทให้ฟังเอากุญแจ สำหรับใครอยากรู้ว่าบักเงิน บักเงินคันนี้เออมีแฝดใช่ปะเนี่ยดูจากตรงเนี้ย พวงกุญแจมาดูใกล้ๆอันนี้คือพวงกุญแจบักเงินนะครับนี่ประมาณนี้มันมาจากกระเป๋าผมสั่งมาร้อยห้าสิบบาท <laughs> ก็มีคนคันเดียวนั่นแหละที่ใส่อย่างนี้
เอา
เดี๋ยวขี่ให้ดู รอบบ้าน
เอาทำนี้นะ ต้องอย่างนำบนนี้ โอ้
โอเคเดี๋ยวให้ดูทรงรอบๆนะครับ ขนาดไม่ใส่เฟรมก็ทรงต่ำๆอย่างนี้เลยนะ ก็สังเกตว่ามันจะต่ำมากเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ตากล้องไปนั่งดูตากล้อง อันนี้คือเด็กกระโปรงนั่งนะครับเอ้ยนั่งนั่งแล้วนั่งนั่ง นี่ ก็ถือว่าทรงยังได้อะทรงได้แล้วนะ ก็สวยๆอย่างนี้แหละใครอยากใส่ก็สามารถไปใส่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะท้ายให้ดูครับคือ อี พี ต่อไป อี พี นี้ผมก็จะมาใส่แค่โชค ก็ขั้นตอนการถอดก็ไม่มีอะไรมากก็ถอดเฟรมแล้วก็ถอดถังน้ำมัน
ออกเลย
เท่านี้แล้วก็งัดเข้าตรงนี้
ออกคอเลย
ประมาณนี้เออ ไปตากล้องลง โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับเสร็จสมบูรณ์ จะสวยแค่ไหนนะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ เห็นพระจันทร์เปล่า โอเคไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสำหรับใครที่แบบชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมอุดหนุนสติ๊กเกอร์ด้วยนะครับ นี่บีบับ ไปแล้ว
โอ้
ปิดคลิปดิ
โอ้
ปิดคลิปปิดคลิปแล้ว ปิดคลิปหันมา <laughs> โอเคไปแล้ว <laughs>